สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนอยากกินอะไรต้องลงมือทำค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำผัดพริกหมูกรอบใส่ถั่วฝักยาวกันค่ะ พร้อมกับมีเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้ถั่วฝักยาวเนี่ยยังสีสวยแล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูวิธีการทำนะคะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันก่อนค่ะ วันนี้เราใช้หมูกรอบประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สูตรหมูกรอบนะคะที่เราทำไว้จะแปะลิงก์ไว้ด้านบนค่ะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก่อนที่จะนำมาทำให้เพื่อนๆนำไปแช่น้ำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็จะมีน้ำปลาค่ะ พริกแกงเผ็ด น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกกับกระเทียมโขลกหยาบๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาหั่นถั่วฝักยาวเตรียมไว้ก่อนนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยที่เรานำไปแช่น้ำมาก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ จะทำให้ถั่วฝักยาวของเราเนี่ยมีความกรอบมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เวลานำไปผัดนะคะ เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถั่วฝักยาวก็จะยังคงความกรอบอยู่ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ หั่นเป็นท่อนๆประมาณนี้ค่ะ จะหั่นแบบตรงๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะหั่นเฉียงแบบในวิดีโอก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นหมูกรอบเตรียมเอาไว้ด้วยค่ะ ไปดูสูตรและวิธีการทำหมูกรอบง่ายๆของช่องเรานะคะ ในคลิปด้านบนค่ะ หมูกรอบสูตรนี้นะคะ กรอบมากๆค่ะ กรอบจนถึงพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็ยังกรอบอยู่ค่ะ สามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นานด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำได้ทีละมากๆนะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในช่องฟิตค่ะ เวลาจะนำมาทำอาหารก็สามารถเอานำมาอุ่นนะคะ แล้วก็ ทำอาหารได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาทำการผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงกระทะประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมโขลกหยาบๆลงไปอีก สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกแกงอีกประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ให้เพื่อนๆผัดไปจนกว่าจะหอมดีค่ะ และเราจะใช้ไฟต่ำนะคะในการผัดวันนี้ค่ะ เรามีเคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ ที่จะผัดแล้วผัดพริกแกงของเราเนี่ยออกมาจะสีสวยนะคะ ก็คือเวลาเรานำพริกแกงมาทำเองนะคะ เราจะเพิ่มขมิ้นลงไปด้วยค่ะ จะทำให้พริกแกงของเราเวลาผัดหรือว่าทำอาหารออกมานะคะ จะสีเหลืองแล้วก็สีเข้มข้นน่ากินมากๆเลยค่ะ พอผัดจนหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ผัดจนใบมะกรูดหอมดีนะคะ เราก็จะเติมน้ำเพิ่มลงไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราจะปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลปี๊บประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และน้ำปลาอีก สอง ช้อนโต๊ะค่ะ อย่างในทุกๆคลิปที่เราเคยบอกนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะใส่น้ำปลานะคะ ให้เพื่อนๆชิมพริกแกงก่อนนะคะ เพราะว่าพริกแกงที่เพื่อนๆอาจจะซื้อมานะคะ ความเค็มของเขาจะมีอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปนะคะ จะทำให้อาจจะเค็มเกินไปค่ะ พอผัดจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมถั่วฝักยาวลงไปค่ะ เราจะผัดถั่วฝักยาวประมาณ ห้า นาทีนะคะ จะไม่ผัดนานค่ะ ผัดจนถั่วฝักยาวเปลี่ยนสีเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ดูสดอยู่นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่หมูกรอบลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เคล็ดลับนี้นะคะ ในการปิดแก๊สก่อนค่ะ จะทำให้ถั่วฝักยาวของเราจะยังคงความกรอบและสียังสวยค่ะ เวลาเพื่อนๆผัดไปนานแล้วนะคะ เป็นชั่วโมงถั่วฝักยาวก็จะยังคงความกรอบและไม่เหี่ยวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกหมูกรอบใส่ถั่วฝักยาวนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนำเทคนิคที่เราบอกไว้นะคะ ไปทำดูค่ะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ